ส่องภาพล่าสุดยุ้ยญาติเยอะ นักร้องลูกทุ่งดัง จำแทบไม่ได้ ฝรั่งสายฝอมาก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของยุ้ยญาติเยอะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ล่าสุดจำแทบไม่ได้ ฝรั่งสายฝอมาก ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งดังยุ้ยญาติเยอะ มีผลงานสร้างชื่อจากเพลง พกเมียมาด้วยหรอ ซึ่งยุ้ยเริ่มเข้าสู่วงการเพลงจากการเข้าประกวด สมอลล์แชมป์ ของรายการคอนเสิร์ตคอนเทสต์ เมื่ออายุ เก้า ขวบ จนคว้าตำแหน่งชนะเลิศ ต่อมาจึงได้ออกอัลบั้มเพลงชุดแรกในชื่อญาติเยอะ จากนั้นยุ้ยญาติเยอะกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง เมื่อออกอัลบั้มกับค่าย โฟร์ เอส ในชื่อยุ้ยเป็นสาวแล้ว จำนวนมากกว่า สิบ ชุด ขณะนั้นมีวงดนตรีแสดงสดเป็นของตนเอง หลังจากนั้นค่อยเงียบหายไปจากวงการพักใหญ่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของยุ้ยญาติเยอะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ล่าสุดจำแทบไม่ได้ ฝรั่งสายฝอมาก โดยงานนี้ยุ้ยญาติเยอะก็ได้อวดลุคใหม่ พร้อมระบุข้อความว่ากล้าใส่เมืองไทยมันร้อน แรกๆกระดาก หลังเย็นดากเนอะ เวทีต่อไปใส่จีสติง ติดตามเนอโตแล้วอยากใส่อะไรก็ได้ ลูกอนุญาต จบปิ๊ง